มีความสุขกันดีใช่ไหมฮะ ฮะ มีความสุขกันดีใช่ไหม ใช่ไหม
เจอคลิปนี้เข้าไปเรียกว่าอึ้งแต่ไม่ทึ่งซะแล้วล่ะครับ หลังจากที่เพจอีซ้อขยี้ข่าว ออกมาเปิดโปงคลิปพฤติกรรมพระมหาหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี เสพเมถุนกับแม่บุญธรรมวัย สี่สิบห้า ปี ฝ่ายสามีระแคะระคาย ขับรถมาไกลจากกรุงเทพเพื่อมาจับให้ได้คาหนังคาเขา สุดท้ายเปิดประตูเข้าไปพังงะเลยครับคุณผู้ชม เพราะไปเจอทั้งสองคนกำลังโจ่งครึ่มกันบนเตียง งานนี้พอแสงไฟแยงตาทำเอาทั้งพระทั้งโยมแม่บุญธรรม วิ่งเปลือยลุกจากเตียงแย่งโทรศัพท์ แม้ล่าสุดพระมหารูปนี้จะลาสิกขาแล้ว แต่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ เรื่องมีชู้เนี่ย เพราะมีชู้ว่าผิดแล้ว แต่ดันไปมีชู้กับพระยิ่งผิดไปใหญ่
มีความสุขกันดีใช่ไหมฮะ ฮะ มีความสุขกันดีใช่ไหม ใช่ไหม